สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศนะครับ พี่น้องผู้ใส่แรงงานต่างดินแดนทั้งเมืองนอกเมืองหน้า วันนี้ก็พอกับสองลุงอ้วนบ้านนานะครับ พี่น้อง วันนี้ลุงอ้วนก็ขอเก็บภาพบรรยากาศนะพี่น้องนำเสนอ ภาพบรรยากาศพ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรนะครับ เพิ่นปลูกมัน สำปะหลังนะครับ หรือมันต้นทางพี่น้องทางสปป.ลาวเพิ่นเอิ้นมันต้นนะครับ ถึงฤดูกาลนี้ครับ ฟ้าฝนลงแล้วพี่น้องเกษตรกรมันก็ปลูกมันพี่น้องเอ้ย แต่ลุงอ้วนผ่านมาเห็น พี่น้องเกษตรกร อีก ทีมหนึ่งนะครับ หมู่บ้านหนึ่งคือหมู่บ้านแป้นมาถามเพิ่น ขออนุญาตถ่ายทำมัน วิดีโอนะครับ มันปลูกมันซุมื้อพี่น้องว่าได้ย่างปลูกคือเก่าเด้อบ่ได้กลมๆเงยๆปวดหลังปวดเอว <laughs> นี่แหละ เพิ่นกำลังนั่งรถเหน็บนั่งเสียบ โอ้ยสำบายหลายพี่น้องเอ้ยไปทีละสามร่องสามร่อง ติดหางรถไถพ่วง เสียบเลยพี่น้องเอ้ย ตัวแก่เพิ่นนั่นจ้างรายวันเท่าไหร่ครับเนี่ย
300จ้า
โอ้แรงงานวันละ300ได้ครับค่าแรงเนี่ย <laughs> เพิ่นบ่ให้ค่าแรงกันต่ำคือรัฐบาลใหม่เพิ่นว่าไว้บ่
บ่จ้ะท่านได้ฮอด
<laughs> บ่ทันฮอด400ว่า300เห็นวะ <laughs>
จ้า
โอ้ก็เฮ็ดสำบายเถอะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้จักไรครับเพิ่นปลูกเนี่ย ฮะจักไรเพิ่นปลูกมื้อนี้
11 ไร่จ้ะ
โอ้มื้อละ10กว่าไร่เพิ่นว่ะ
ได้อยู่จ้ะมื้อละ10 ไร่
โอ้มื้อหนึงปลูกฮอด10กว่าไร่พุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย บ่แม่นปลูกมื้อละอันเครื่องไร่เครื่องงานนี่นี่ ใส่เครื่องทุนแรง รถไถฟอร์ดพี่น้อง เพิ่นมีกระบะ พ่วงท้ายแล้ว คนงานเพิ่นก็นั่ง เสียบนั่งหยอดไปทีละสามร่องสามคู่เลยพี่น้อง โอ้ผู้ใดมาเฮ็ดสำบายแท้พี่น้องไอ้ซุมื้อนี่ ปลูกมัน มือหนึ่งนี่ คือได้มือละ10กว่าไร่ปลูก โอ้เฮ็ดมาตรฐานเห็นไหม พี่ไก่นี่ก็เป็นเอารถคันนี้ปลูกป่ะครับพี่ไก่นี่
จ้าแม่น
โอ้ มันราคาดี ปีบางหันในยอดหลายมาได้ครับรายรับเนี่ย
โอ้ยต้องถามเขาแก่เพิ่น
<laughs> ต้องถามตัวแกตี
ถามเขาแก่เพิ่น
โอ้บ่ขาดละแสนเนาะเบิ่งแล้วนี่ มันก็งามงามพี่น้องเพิ่นเอาพี่ไก่เพิ่นปลูกพี่ลุงเนี่ยผ่านมาอยู่ ไอ้ท่วงเพิ่นอยู่ไอ้ จอดทักทายเพิ่นอยู่พี่ไก่นี่ มันเพิ่นงามเพิ่นกำลังมาให้ปุ๋ยฉีดยา โอ้ขอท่าขอท่าพี่น้องเอ้ย โอ้เพิ่นใส่รถไถ ว่าเป็นเบิดตำบลนาหนังนี่ว่าเป็นมีคันเดียวนี่ว่าตามผ่านไปผ่านมาอยู่นี่ ส่วนมากมีแต่คน พาย เป้พายถัง ใส่ท่อนพันแล้วก็น้ำเสียบเอารถ มาดูเป็นเหตุสำบาย อันนี้ธุรกิจครอบครัวบ่ครับนี่
จ้า
โอ้เพิ่นบ่ได้จ้างแรงงานตัวพี่น้อง หรือจ้างซอยก็บ่จักดอกว่า ครอบครัวมันเฮ็ดเอง โอ้ เรือล่มในหนองท้องมาไปใส่ตัวนี่ <laughs> เป็นเฮ็ดในครอบครัวพี่น้องกันจ้างก็จ้างวันละ300ว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้สำบายหลาย ลุงอ้วนกับยางน้ำไทยแล้วอยากเก็บภาพบรรยากาศฝากพ่อพี่น้องเนาะครับ เกษตรกร ผู้เพิ่นว่าอยากปลูกมันเฮ็ดจังซี่เด้อพี่น้องเอ้ย รถไถสวมเขาก็เฮ็ดได้เด้เนาะ
จ้าได้
บ่หาแตะคันใหญ่ไปนี่ดอก อันนี้เพิ่นเป็นรถไถฟอร์ดครับ จะว่ามันรถ6,000บ่นี่แม่นบ่คือคูโบต้านี่
จ้า อัน6,000จ้ะ
อ๋อเครื่อง6,000ครับนี่ คันเป็น มีพี่น้องเพิ่นเนี่ยติดต่อมาไป ให้รับจ้างปลูกรับจ้างปลูกอะไรเท่าไหร่ครับนี่
อัน
รับงาน
ต้องถามเราพุ่นเดียวเพราะว่าอันบ่ทันได้เคยรับจ้างไสจักเทื่อนะ
โอ้ไม่ได้เฮ็ดของเจ้าของ
จ้า
นี่ พี่น้องเพิ่นมาเพิ่นอยู่บ้านแป้นครับนี่ อยู่บ้านแป้นว่าท่านมองเฒ่าแก่เพิ่นอยู่นี่ แป้นใหม่คือแป้นเก่าครับ
เป็นไหมจ้ะ
โอ้แป้นใหม่หมู่17ครับ แป้นใหม่หมู่17ตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคายเด้อพี่น้อง ผู้อยากติดต่อมาทาง เฒ่าแก่เพิ่นไปปลูก บริการ รับจ้างปลูก เอาแต่ในเขตอำเภอเฮาตัวฮือนอกกับเขตกับเรา ตั้งจังหวัดไปวะเนี่ย
บ่ได้ไปหรอกจ้ะทางไกลน่ะ
<laughs> กันว่านอกเขตอำเภอโพนพิสัย บ่ไปเด้อพี่น้องเอาแต่ในเขตตำบลเจ้าของอำเภอเจ้าของว่าซั่น โอ้ยให้เทคหลายพี่น้องเอ้ยเพิ่นปลูกมัน ซุมื้อใส่เครื่องทุนแรง พี่น้องในการ ปลูกมันสำปะหลัง เวลากู้เวลาถอนมันก็มี เครื่องกู้อยู่เด้พี่น้อง เครื่องกู้เครื่องส่วนเครื่องตักขึ้นรถ สำบายซุมื้อนี่ เวลาปลูกเพิ่นก็จังซี่แหละครับตามที่เห็นนี่แหละ เขตตำบลนาหนังเฮาผู้บ้านแป้นครับเฒ่ารถเฒ่าแก่เพิ่น บ้านแป้น ใหม่หมู่17ตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคายพี่น้อง ลุงอ้วนมาเห็นกันเลย เก็บภาพบรรยากาศ นำเสนอไว้พี่น้องนะครับ ว่า ซุมื้อเกษตรกรเนาะครับ ว่าสิเป็นการปลูกพืชที่หยังก็ตามนะครับ สิมีเครื่องทุ่นแรงเข้ามาซอยนะครับเทคโนโลยีครับใหม่ๆเข้ามา ปรับปรุงใส่ในหน้างาน ว่าสิเป็นเฮ็ดอ้อยเฮ็ดไร่อ้อยไร่มัน หรือปลูกพืชหลายๆอย่างนะครับ ตามที่ลุงอ้วนเห็นนะครับมันสิมี เครื่องทุ่นแรงหรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเสริมมาเฮ็ด เพื่อ ผ่อนคลาย ทดแทนการใส่แรงงานคนนะครับ ถ้าเป็นใส่แรงงานคนนี่พื้นที่หม่องคนปลูกนี่ห้วย มันสิ บ่เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์บ่ครับในการปลูก อันนี้เพิ่น ใส่รถ ไถฟอร์ดครับ ไถใหญ่ แล้วก็ใส่ มีกระบะพ่วง นั่งเสียบมัน ไปทีละ3ร่องครับไปกลับกัน6แล้วครับนี่ไป3มา3นี่แหละครับ บริเวณโดยรอบครับ เก็บภาพบรรยากาศ นำฝากพี่น้องนะครับ ว่ามันหน่อยๆครับ ประมาณ10ไร่ได้บ่นี่เพิ่นว่า12ไร่ว่าซั่น แม่นบ่ ประมาณ เจ้าของเพิ่นว่าผู้ปลูกเพิ่นว่า12ไร่ แต่ละมื้อแต่ละเว้น มื้อนี้แล้วเสร็จพี่น้อง ฝนตก ครับฝนตกมา2-3มื้อเหมือนกันฝนตกลงมา อยู่เขตตำบลนาหนังบ้านลุงอ้วนเนี่ย ฝนตกพี่น้องเกษตรกรก็ลงไถไร่ไถนาครับ ส่วนมากช่วงนี้จะเป็นการลงไร่ครับ ปลูกมันปลูกอ้อยครับ นี่เกษตรกรรายนี้เพิ่นก็ ปลูกมันครับ มันปลูก ตามลุงอ้วนผ่านมาช่วงเพิ่นกำลังฉีดยาใส่ปุ๋ยโอ้งามครับปีที่ผ่านมาเหมือนกัน เพิ่นปลูกแล้วก็สิ ได้รับ คิดว่าหลักแสนพุ่นละคิดเบิ่งคิดว่า ครับสำหรับคลิปนี้ลุงอ้วนก็สิขอจบ คลิป เพิ่นปลูกมัน ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงอ้วนนะครับ ในการ เดินทางไปทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณพระพี่น้องผู้เขามาเบิงรับชมคลิปของลุงอ้วนบ้านนาก็ได้ ขอความสุขความเจริญเป็นของพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนครับผม สวัสดีครับ